ถึงขั้นแยกห้องนอนกัน ตั๊ก ศิริพรทนไม่ไหวทะเลาะกับสามี หนีไปบ้านสุนารี เผยสาเหตุสุดพีค นักร้องเสียงทรงพลังตั๊ก ศิริพร ควงคู่พี่สาวที่รักสุนารีราชสีมา พูดคุยในรายการแฉ เผยถึงอาการวัยทองของตัวเอง ยอมรับกลัวผัวมาอยู่ใกล้ กลัวผัวมาสะกิด ถามว่าแต่ก่อนอาบน้ำด้วยกันยังอาบอยู่ไหม ตั๊กบอกว่าไม่ค่อยแล้ว ตอนนี้แยกห้องนอน ตัวเองนอนห้องนอน พี่นุ้ยนอนห้องนั่งเล่น แยกกันนอนมาสองเดือนแล้ว ถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจหรอ ตั๊กกล่าวว่าไม่เห็นจะยากก็เปิดประตูเข้ามาแค่นั้น เมื่อถามว่าอาการวัยทองเป็นยังไง ตั๊กเผยว่าจะนอนหนาวๆร้อนๆ เปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่เหงื่อออก หมอนเหงื่อเปียกไปหมด หงุดหงิดไม่มีสาเหตุ เศร้าไปหมดเหวี่ยง มีเหวี่ยงผัว ไม่กล้าเหวี่ยงเพื่อนร่วมงานหรอก รู้ตัวรู้เท่าทัน เมื่อถามว่าพี่นุ้ยไม่น้อยใจเลยหรอ ตั๊กตอบว่าผัวก็เป็นวัยทองเหมือนกัน เวลาทะเลาะกับสามีก็หนีไปอยู่ที่บ้านของพี่สุนารีจริงไหม ตั๊กยอมรับว่ามีครั้งนั้นไม่ไหวแล้ว เราวัยทอง มันก็วัยทองล้งเล้งไปหมด ทะเลาะกันเรื่องไม่เป็นเรื่อง เราอัดอั้นทนไม่ไหว ไลน์หาพี่สุ หนูไม่ไหวทะเลาะกับผัวไปนอนบ้านเจได้ไหม ไม่อยากไปนอนโรงแรม สุนารีเล่าว่าตอนแรกตั๊กบอกจะไปนอนโรงแรม ก็เลยบอกตั๊กมานอนบ้านเจ ขณะที่ตั๊กเล่าหาไปอีกว่า ก็ไปนอนบ้านเจ เขาก็มานอนเป็นเพื่อน เราก็ง่วงทำงานเช้าจะนอน เขาก็พยายามจะบอก มีอะไรก็ค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผล เขาก็รักทั้งคู่ พอจะนอนพูดอีกแล้ว กว่าจะได้นอนก็เช้า พอเช้ามาได้ยินเสียงหัวเราะข้างล่าง เจ๊ถือรองเท้าเรา บอกหมากัดรองเท้ากุชชี่ ไม่ได้โกรธหมานะ โกรธอีเจ๊ยืนถือรองเท้าหัวเราะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด